หวัดดีเจ้า มาดูชีวิตบ้านๆ วันนี้เป็นวันหยุดเจ้า ก็เลยมีโอกาสได้มาตอดแห วันนี้จะทำเมนูปลาช่อนเจ้า อันนี้ผู้กองเจ้าเอาแหตอด ได้มาหนึ่งตัวละ โจขึ้นฝั่งเลย ผ่อเจ้าจะได้กี่ตัว โอ้ นั่นตัวใหญ่เจ้า ตัวใหญ่ บ่อนี้เป็นบ่อปลาช่อน ปล่อยเฉพาะกับปลาช่อนนะเจ้า เพราะว่าปลาปลาช่อนปลาหลิมนี่มันเป็นปลากินสัตว์นะ ถ้าปล่อยกับปลาอื่นบ่ได้เจ้า ต้องแยกต่างหาก อันนี้ก็มีหลายอยู่เจ้า ถ้าใครกินก็มาตอดแหเอา อ่า ได้แหมแล้ว เจ้า สำหรับแลงนี้นะเจ้า เราจะเยียะอันแกงคั่วปลาช่อนเจ้า เจ้าก็ได้ปลาช่อนอยู่สี่ตัว แบ่งให้ป้าไปตัวเจ้า ตัดจัดการคั่วให้เรียบร้อย น้ำพริกเจ้าสำคัญที่น้ำพริก จะเน้นขมิ้นเจ้า ขมิ้น พริกแกง ข่า จะไคร้ หอมขาว หอมแดงนะเจ้า มาโขลกให้แหลวเลย โขลกให้เข้ากันแล้วก็เติมกะปิ ตำตำตำให้เข้ากัน แล้วก็เอาน้ำเอาน้ำพริกนะเจ้าไปคั่วน้ำมันให้หอม บ่ต้องใส่น้ำมันนักเจ้า ใส่น้อยเดียวพอละ เอาน้ำล้างครกเข้ามาคั่ว อ่า ซ้ำแหม เคี่ยวน้ำพริกให้หอมก่อนเจ้า แล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำเข้าไปบ่ต้องเอาใส่น้ำนัก หลังจากน้ำเดือดปุดๆแล้วก็เอาปลาเข้าใส่ปิดฝาทิ้งไว้ให้ปลาสุกเจ้า บ่ต้องกวนมันเจ้า อ่า อันนี้สุกแล้ว ปรุงรสชาติได้เลยเจ้า ใส่ อ่า ชูรส ใส่น้ำปลา ใส่เกลือให้เหมาะกับปากเรา แล้วก็ตบท้ายด้วย อ่า หอมป้อมเปื้อกับใบบักกูด ตั้งทิ้งไว้สักกำหนึ่งให้ผักมันเปื่อย อ่า นี่สุกแล้วเจ้า พร้อมกินได้เลย จะเห็นเป็นน้ำสมุนไพรเหลืองๆนะเจ้า เป็นน้ำขมิ้นหอมหอมเจ้า ลำขนาดเจ้า มีประโยชน์ตัวสมุนไพรในบ้านเจ้า